A group of orca or killer whale is called a pod. กลุ่มของออก้านะคะ เขาจะเรียกว่า pod ค่ะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Lift the Flap Natural รุ่น Ocean หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่มีด้วยกันทั้งหมด สาม ซีรีส์คือ Animal Forest และ Ocean ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดู สอง ซีรีส์แรก สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านบน หรือว่าด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับเล่ม Ocean ภาพวาดสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปดูรีวิวกันเลย
ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หน้าแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Giant ก็จะมี Blue Whale Shark Narwhal Narwhal เนี่ยนะคะก็อาศัยอยู่ที่อาร์กติกค่ะ มันรู้จักกันในนามของยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล Giant Squid Orca Sea Turtles A group of orca or killer whale is called a pod. กลุ่มของออก้านะคะ เขาจะเรียกว่า pod ค่ะ Blue Tang Blue Ring Octopus A group of fish is called school. Blue tang swim in school of ten to twelve fish. ฝูงปลาเรียกภาษาอังกฤษว่า school ค่ะ และฝูงของปลา blue tang จะมีอยู่ด้วยกัน สิบถึงสิบสอง ตัวค่ะ Colorful creature Sea slug Angelfish Anemone Anemone use their tentacle to try attack their prey. ตัว anemone นะคะ เขาจะใช้เข็มพิษค่ะในการที่จะจู่โจมเหยื่อ ต่อไปเป็น Hide and Seek ค่ะ จะมี Sea Dragon Mimai Octopus Stonefish Mimai Octopus is able to copy other sea creature like the sea snake ก็ตัวปลาหมึกตัวนี้นะคะ มันสามารถที่จะทำตัวให้เหมือนกับสัตว์ทะเลตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัวงูทะเลค่ะ Decorator crab Dolphin Cuttlefish Cuttlefish are able to change color to escape capture ตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็น Ocean Floor ค่ะ จะมี Hermit Crab Oyster Lobster Some saltwater oyster are able to produce pearls. หอยนางรมบางชนิดสามารถผลิตไข่มุกค่ะ Starfish Stingray Seahorse Stingray spend most of their time buried in the sand on the ocean floor. ตัวปลากระเบนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะฝังตัวอยู่ใต้ทรายค่ะ Deep Sea มี Eel Spider Crab
Felded Shark
The huge Japanese spider crab have eight legs and two long claw forearm ก็คือมี แปด ขาแล้วก็มีก้ามยาวๆนะคะ Giant isopod anglerfish jellyfish Deep sea giant isopod use their long antenna to see in the dark มันใช้หนวดยาวๆเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะมองเห็นได้ในความมืด ต่อไปเป็น coral reef นะคะ ก็จะเป็น butterfly fish crab clownfish Crab have live on coral reef feed off parasite cleaning the reef as they go เจ้าปูนะคะอาศัยอยู่ในแนวปะการัง กินปรสิตค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดแนวหินที่มันอยู่ Sponge Coral Puffer Fish Coral reef are home to ten of thousand marine animal แนวปะการังเป็นที่อยู่นะคะของสัตว์น้ำเป็นหมื่นชนิดเลย จบแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นหนังสือดีๆ ที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะ โดยซีรีส์ Lift the Flap Natural นะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม ซีรีส์ก็คือ Animal Forest แล้วก็ Ocean ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจนะคะ สามารถที่จะคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านบนนะคะ หรือว่าท้ายคลิปก็จะมีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ